สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิด ลุ้นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ รุ่นจิ๊กโก๋ปากน้ำโพ นะครับ เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะได้เป็น เหรียญอะไรนะครับผม เดี๋ยวเปิดเลย ครับ นะครับ ตัวกล่องเป็นแบบนี้นะครับ ตัวกล่องเป็นแบบนี้นะครับ เรามาสาธุไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สาธุ อ้าวมาแล้วแวบหนึ่ง ปึ๊บเป็นเหรียญเล็กครับผม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เหรียญเล็กนะ เหรียญเล็กหรือเปล่า กะขนาดไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นหมายเลขอะไรนะครับ หมายเลข รุ่นนี้จะมีหมายเลขอยู่ตรง ห่วงนะครับ ให้เราดูว่าเป็น เนื้ออะไรนะครับ ตรวจสอบกับ ใบจองนะครับผม กล้องไม่โฟกัส โอเค เดี๋ยวผม น่าจะเป็นหมายเลข22นะครับ หมายเลข22จะเป็นเนื้ออะไร เป็นเนื้อฝาบาทเล็กครับผม เป็นฝาบาทจิ๊กโก๋เล็กนะครับ ใช่ไหม ใช่ โอเค เป็นเนื้อเบาๆนะครับ เอ๊ดูเหมือนไม่ตัดปีกเลย ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวดูหมายเลขกัน ต้องส่อง หมายเลข22ครับ หมายเลข22ครับ เป็นเนื้อฝาบาท แต่อันนี้มันไม่ เหมือนว่าไม่ตัดปีกนะ หลุดก็ มานะครับ โอเคแต่วันนี้จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ